วันนี้ก็มาบวงสรวงเรื่องเสน่ห์นางงิ้วครับผมบวงสรวงเปิดกล้องก็จริงๆถ่ายมาได้ประมาณ เดือนเกือบเดือนแล้วครับแต่วันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงครับผม
เป็นไงบ้างทำงานกับพี่ออฟ
character ยังไงคะในเรื่อง
ทำงานกับพี่ออฟเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับผมก็ตอนแรกก็เป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ออฟ ก็ ก็พี่ออฟเป็นคนเก่งครับอย่างที่หลายๆคนคงจะทราบกันดีแต่ว่า บุคลิกของพี่ออฟตอนแรกเราไม่เคยร่วมงานด้วยไงก็นึกว่าเขาจะน่ากลัวหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าด้วย ด้วยด้วยลุคของพี่ออฟอะมันเขาจะน่ากลัวอะไรแต่ว่าพอได้ร่วมงานปุ๊บพี่ออฟเขาเป็นคนตลกแล้วก็แล้วก็สอนในในในมุมที่คนอื่นเขาไม่เคยสอน
ได้ความรู้จากพี่ออฟเยอะ
ตอนนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมก็หมายถึงตอนนี้เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปไงแต่ว่าหมายถึงอนาคตคงจะได้อีกเยอะครับ
พี่ออฟขึ้นชื่อว่าแบบ
โหด
ระเบียบ
ระเบียบจัดอะไรเงี้ย
ไม่เห็นโหดเลยคือจริงๆพี่พี่ออฟมากองเขาจะแบบ จะแบบมาคุยเรื่องกล้องกับผมครับแล้วก็ก็เนี่ยอยากได้อันนี้อยากได้อันนี้แล้วแบบแล้วแบบพี่แดงก็นั่งอยู่ข้างๆพี่ออฟก็บอกขอเมียกูให้หน่อยสิอะไรเงี้ย อืมจะเป็นอะไรงั้นน่ารักดีครับอืม
พูดถึง character บ้างค่ะในเรื่อง
รับบทเป็นชยุติครับผมในเรื่องเสน่ห์นางงิ้วก็เป็น เป็นเป็นเป็นหนุ่มนักเรียนนอกครับผมจบมาจากนอกเป็นเป็นลูกคนรวยนั่นแหละครับอยู่ในครอบครัวที่รวยแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าคือครอบครัวของเราทุกคนเนี่ยเขาจะค่อนข้างเหยียดคนจนจะค่อนข้างค่อนข้างแบบแบ่งชนชั้นอะไรอย่างนี้แต่ว่า เราเนี่ยได้รับการสอนจากอาม่า อาม่าเป็นคนเดียวในครอบครัวที่ที่ไม่เหยียดแล้วก็เพราะด้วยความที่อาม่าเนี่ยของเราปากกัดตีนถีบสร้างฐานะมาครับผมเขาจะสอนให้เราอย่าไปดูถูกเราก็เลยได้ได้ข้อดีของอาม่าตรงนี้มาครับผม
มันเป็นละครรีเมค
เป็นรีเมคครับผม บ่อยมากเลยนี่เล่นแต่ละครรีเมคก็ต้องมีการเปรียบเทียบอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็อย่างมันก็เป็นคนละยุคคนละสมัยกันครับอย่างเรื่องนี้ก็สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วก็ตอนนี้ตอนนี้มันก็มีอะไรหลายๆอย่างของสังคมเปลี่ยนไปก็คงต้อง พี่อู๋คงจะปรับเปลี่ยนอะไรให้ให้เข้ากับสมัยนี้มากขึ้นครับผม
เราได้เคยได้ดูเวอร์ชันเก่าไหมครับ
ดูนิดหน่อยครับดูดูเป็นแนวทางว่าว่าว่าเวอร์ชันก่อนเป็นไงตอนพี่พี่พี่ พี่ปิ๊บพี่ปิ๊บครับผม เราก็ดูของพี่ปิ๊บเนาะอืม ก็ก็ดูบ้างครับดูเป็นแนวทาง
อ่าพี่เป็นจอยสีครับ จริงๆเราต้องเล่นงิ้วเราต้องเล่นงิ้วด้วยไหมอ่ะอาเล็ก
อ่าอ่าอัปเดต
เขาไม่รู้ไม่รู้ว่าพี่อู๋พูดเล่นเปล่าพี่อู๋บอกว่าตอนท้ายจะมีให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าต้องเล่นจริงหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ไม่มีตอนที่บทออกมายังไม่มี
แต่เล่นเราก็โอเค
ไม่กลัวเพราะว่า คือ character ค่อนข้างตรงกับเล็กเลยเพราะว่า character เนี่ยชุติบ้านเนี่ยหลังบ้านเป็นมีนางไม่ใช่ หลังไม่ใช่ขโมยหลังบ้านเป็นโรงงิ้วแล้วบ้านเล็กเมื่อก่อนก็น้องเล็กก็คนจีนเหมือนกันนะแล้วก็หน้าบ้านเล็กเป็นโรงงิ้วเล็กไปดูงิ้วบ่อยมาก
เรียกว่าเอาชีวิตอาเล็กมาตีแผ่
ไม่ใช่ <laughs> คือเราก็ไปดูงิ้วบ่อยเหมือนกันเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้แล้วเมื่อก่อนแบบในเรื่องก็คือเราแบบชอบไปดูงิ้วอะไรอย่างงี้ครับ
ฝากติดตามเลยค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ถ้าเกิดใครเห็นน้องนิชาแต่งงิ้วก็เรียกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเห็นแล้วเดี๋ยวนี้มันเห็นได้ยากแล้วครับก็ฝากติดตามด้วยครับเสน่ห์นางงิ้วครับผม
อ่ามาอัปเดตเรื่องคดีนิดนึงค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
จับโจรได้ยังคะ
จับ
ทิชชู่ติด
ทิชชู่ทิชชู่อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ติดนี่คางใต้ริมฝีปาก
ค้างค้างค้างเอาพัดก่อน
เออไอ้แม่อะพี่หนุ่มรู้พี่หนุ่ม
ก็ ก็ก็จับได้แล้วครับผมก็ ก็ ก็ดีใจครับอืมก็ไม่ได้ดีใจขนาดนั้น เพราะว่า <laughs> ก็คือคือคือด้วยความที่ของที่เขาเอาไปมันไม่ได้
เพราะเงินไม่ได้
เออเราไม่ได้สูญเสียไปเยอะเท่าไหร่ครับผมก็มีเงินกับพวก สิ่งของในร้านบางอย่างที่เขาเอาไปใช้หมดอะไรเงี้ย
อันนี้จับได้เมื่อไหร่อะครับ
วันนั้นที่สัมภาษณ์กันวันที่เท่าไหร่สิบสี่ใช่ไหมสิบห้าจับได้เลยครับ
โอ้
อืม
ทำไม
คือจริงๆเล็กเล็กไม่ได้เล็กไม่ได้เล็กไม่ได้ ไปไปที่สอนอครับผมแต่เพื่อนไปแต่ตามข่าวมาก็ ก็งงเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็น เป็นอดีตนักมวยเลยสักอย่างครับผมอืม
ดำเนินคดีเอาเรื่อง
อันนี้เป็นเรื่องของคดีแล้วเล็กเล็กเล็กไม่ได้ไป รู้สุไม่ได้รู้อะไรเลยรู้แต่ว่าได้ของได้ของคืนได้จับจับตัวได้อะไรเงี้ยครับ
เขาได้มีขอร้องอะไรเราไหมคะ
มันไม่ได้เยอะครับจริงๆแล้วพวกนั้นแต่ว่าเล็กก็ไม่รู้ว่ามันจะไปเป็นของกลางหรือว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ความเสียหายเท่าไหร่นะครับ
คราวที่แล้วบอกหลักแสนป่ะ
รวมๆแล้ว
รวมๆแล้วใช่มันมันมีมันมีพวกของในร้านมีแบบเพื่อนเล็กเป็นนักดนตรีมันมีนักมันมีเครื่องดนตรีแบบที่มันแพงๆอยู่มันทิ้งไว้ที่ร้านอะไรเงี้ยครับแต่เล็กก็ไม่รู้ว่าเพื่อนได้คืนหรือยัง
ตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับ
อืมอาจจะอาจจะอยู่อาจจะอยู่ที่ตำรวจอยู่หรือเปล่าหรือว่าทำคดีอะไรอยู่ครับผม
ตีเป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่
ตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่
ไอ้เครื่องดนตรีของเพื่อนอะแพงมากครับผมอืม
ประมาณแสนสอง
ประมาณ
มัน
แสน
เขาบอกคือไอ้มันเป็นแซกโซโฟนครับ
อ่า
ห้าแสนมั้งฮะถ้าแซกโซโฟนแต่ก็ได้คืนแต่ก็ได้คืนแหละ
อ๋อได้คืนเขาไม่ได้เอาไปขาย
อ๋อแซ็กโซโฟนได้คืนแล้ว
เขาบอกว่าเป็นนัก
ใช่ยังก็ได้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เขาบอกว่าเป็นนักมวยดังแล้วเขาตกอับเขาแบบ
อดีต
ใช่จริงๆแล้วมันก็น่าเห็นใจอะครับ
จริงๆก็คือ
มัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ความ
จริงไม่ใช่ก็
ใจอะไรอะงง
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
ก็คืออืมมันไม่รู้อ่ะก็สงสาร
เออ
อื ม
แล้วก็เขามีขอทงขอโทษอะไรอย่างงี้ไหมคะวันที่เพื่อนไป
เล็กไม่ได้ไปฮะเล็กไม่ได้ไปใช่
วันที่เพื่อนเจอเล่าให้ฟังไหม
เพื่อนได้บอก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่าขนาดนั้นนะ
จริงๆเราอยากคุยกับเขาไหมอะเพราะว่าด้วยความที่เหมือนว่าชีวิตเขาดูรันทดอย่างที่พี่แปรพูดเมื่อกี้
เราอยาก
ไม่จริงๆก็มีคุยกับเพื่อนว่าแบบเราก็ไม่อยากเอาความจริงๆแล้วเราเราก็เราก็สงสารอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าด้วยรู้สึกรู้สึกเหมือนเป็นถ้าเป็นคดีแบบนี้จะยอมความไม่ได้อืม
เออ แต่ถ้าได้ของ ใช่ อาญา
เราจะรัดกุมเรื่องความปลอดภัยของร้านยังไงบ้างครับพี่
ต้องติดกล้องเพิ่มไหมหรือว่า
กล้องติด ก็ก็ที่จับได้เนี่ยเพราะกล้องเลยกล้องชัดมากครับผมอืม
อย่างความเสียหายของร้านเขาเข้าไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เขางัดเข้าไปครับงัดเลยตอนเช้าด้วยนะหกโมง สว่างแล้วอะไรเงี้ย
แต่คือเขาก็คงไม่ใช่เขาคงไม่รู้ว่าเป็นร้านของเราเขาคงแบบ
ใช่เห็นว่าแบบไม่มีคนเห็นอืมแต่จริงๆซอยนั้นไม่ได้เปลี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นยังไปทานกันได้อยู่ครับมันไม่ได้มีอะไรอันตรายเลยครับผม
จริงๆแล้วร้านอื่นก็เคยโดนไหมครับ
สุคนธสวัสดิ์สามสิบครับอะไรนะ
จริงๆร้านอื่นก็เคยโดนไหม
อะไรนะ
เอาโปรโมทเอาโปรโมทช่องแบบ
โปรโมทร้านเลย
จริงๆร้านร้านแถวนั้นเคยโดนบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แถวนั้นมันย่านโจรเยอะไหมย่านที่เราร้านเรา
ไหมหรือว่า
มันไม่เปลี่ยวจริงๆคือคือมันมันก็เป็น ซอยตรงเกษตรนวมินทร์เลยครับมันไม่เปลี่ยวเลยเลยก็งงเหมือนกันว่าเขาเขาเข้ามาได้ขนาดนี้ได้ยังไงครับผม แต่ว่าก็โอเคแล้วตอนนี้ก็ปล่อยเรื่องของตำรวจเรื่องอะไรไป
อย่างในเรื่องส่วนของเงินนะคะ ก็ไม่ได้คืน
ไม่ได้คืนหายไปเลย
ไม่เป็นไรครับเรายังมีอยู่ยังมีใช้อยู่
อ๋อรวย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 
อืม เอานี่คือเข้ามาได้อีกเหรอ
ไม่ไม่ใช่
พูดอย่างนี้อ่ะ
เออก็พูดอีก
เอ็ก
ไม่เราก็คงต้องมีทำประตูใหม่หรืออะไรให้มันให้มันงัดยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หรือจริงๆแล้วเรายังไม่ grand opening หรือเปล่าเขาก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าเป็นร้านใคร
ยังไม่รู้ว่าร้านเป็น
แล้วไม่รู้เออพอเขารู้ไปร้านอเล็กปุ๊บ
เออ
หรือถ้าแกนปุ๊บ
นานนั่นแหละเออ
เดี๋ยวเชิญพี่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 ไปเยอะแบบนี้เลยนะ
แกนปุ๊บ
อ่า
กินฟรีกินฟรี
อ่า
เดี๋ยว
อ่า
เมื่อไหร่ครับ
ไปเยอะกว่านี้
ฮะ
มีไหม
เดี๋ยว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 ดูคิวว่างก่อนครับ
อุ้ย
ที
เดี๋ยวดูคิวว่างก่อนบุฟเฟ่
บุฟเฟ่เออ
สิบห้านาที
อ่ะอ่ะอ่ะโปรโมโปรโมทร้านโปรโมทร้านโปรโมทร้านเปิดเมื่อไหร่
ได้ชวนพี่อ่า โปรโมทร้านนิดนึงอ่ะ
<laughs> ยังครับผมก็จริงๆมันเปิดมานานแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้มีเลิกที่แบบทำบุญหรือว่า
เนี่ย
อะไรงี้สักทีจริงๆมันคือคิวว่างของเล็กนี่แหละฮะมันยังไม่ค่อย
อันนี้ มันอาจจะไม่ได้ทำบุญหรือเปล่าคะเลยเจอเข้าไป
อุ้ย ก็เลยต้องฟาดเคราะห์ไป
สงสัยสงสัยสงสัยต้องต้องต้องรีบแล้วแหละ
จะเปิด จะเปิดช่วง
จริงๆจะเปิดตั้งแต่ปลายปลายปีที่แล้วแล้วครับแต่ว่าไม่เล็กไม่ได้ว่างอะไรเงี้ยฮะจริงๆมันต้อง
รหาฤกษ์สะดวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เลื่อนมาเป็นช่วงไหนดี
ใช่ก็เป็นเลิกสะดวกแล้วก็เป็นวันที่ไม่ละเลวร้ายก็พอครับผม
ไม่แล้ว
มันจะมีแบบวันวันวันทมิฬหรือวันอะไรเงี้ยเออมัน
ได้ชวนพี่จอยหรือยังคะ
ชวนแล้วครับแต่พี่จอยพี่จอยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเหมือนกันอืม
นี่ไงคนนี้คนขโมย
พี่จอยเป็นห่วงไหมคะกับร้านเรา
คนนี้หรือเปล่าคะ
ห่วงไหมคะข่าว
พี่พี่จอยเป็นห่วงไหม
พี่จอยได้มีถามไถ่ไหมคะว่าแบบถึงเรื่องคดีอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างถึงไหนบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ครับอืม
คุยกันเรื่องอะไร
ไปคุยเรื่องหมาอะไรจะไปรับหมามาเลี้ยง
กิน
ไม่ได้ไม่ใช่
เดี๋ยว
อันนี้คือยังไงโมโหเหรอ
นะ
โมโหหรือว่า
ยังมีการพูดคุยกันอยู่
ไม่ได้ว่าใช่ไหม
มีมีมีอยู่บ้างครับผม
ไม่ได้ว่าใช่ไหม
ก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมส่งความห่วงใยกัน
ครับผมอืม
โอเคปะอะไร
ช่วงนี้มีเวลาไปไหนมาไหนกันบ้างไหมคะ
เล็กไม่มีเวลาไปไหนเลยครับเล็กอ่ะอืม
อืม
ก็ยัง
เพราะตอนนี้เล็กละครสามเรื่อง
พอโอ้
เอออย่างล่าสุดเห็นให้ดอกไม้
อะไรคะถาม
ครับผม
ให้ดอกไม้พี่จอยด้วยเนอะ
ก็ให้เองก็ไม่ได้นะต้องฝากคนไว้ให้เหมือนกันเห็นไหมมันไม่ค่อยว่าง
เออ อ๋อตอนนั้นไม่ได้ให้เองเหรอคะดอกไม้ล่าสุด
คือไม่ได้เอาไปให้เองครับผมให้ให้คนเอาไปให้ครับผม
จริงๆเราเขินไหมครับเวลาเจอหน้าเขาถ้าเอาดอกไม้ไปให้อ่ะ
เป็นไงเออ
ไม่เขินนะเฉยๆอืมเขินทำไม
เพราะปกติก่อนหน้านี้เราก็ไปให้เขาอุตส่าห์ไปฝากไว้หน้าบงหน้าบ้าน
ก็เคยให้ใช่อืม